อ่ะ จากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องสมบัติการคูณของการไม่เท่ากันแล้วเนาะว่าถ้าเราคูณด้วยจำนวนจริงบวกเครื่องหมายก็ยังคงเดิม แต่เมื่อใดที่เราคูณด้วยจำนวนจริงลบ เครื่องหมายก็จะพลิก พลิกฝั่งนะคะ จากน้อยกว่าก็เป็นมากกว่า จากมากกว่าก็เป็นน้อยกว่า จากน้อยกว่าเท่ากับก็เป็นมากกว่าเท่ากับ จากมากกว่าเท่ากับก็จะเป็นน้อยกว่าเท่ากับ จะใช้ได้ทั้งหมดสี่เครื่องหมายเนาะ ก็คือน้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่าเท่ากับ มากกว่าเท่ากับนะคะ เราก็ได้เรียนไปทั้งหมดแล้วสองสมบัติเนาะ ก็คือสมบัติการบวกของการไม่เท่ากัน แล้วก็สมบัติของการคูณของการไม่เท่ากันนะ ซึ่งทั้งสอง สองสมบัติเนี้ย เราก็ใช้ได้แค่สี่เครื่องหมายเองเนาะ ทีนี้ การแก้อสมการที่ผ่านมาเนี่ย เราได้แก้อสมการที่มีเครื่องหมายใดบ้าง นั่นก็คือเครื่องหมายน้อยมากกว่า น้อยกว่า น้อยกว่าเท่ากับ แล้วก็มากกว่าเท่ากับเนาะ ทีนี้ยังเหลืออีกหนึ่ง อีกหนึ่งลักษณะนั่นก็คืออสมการที่มีเครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเอง จะเห็นได้ว่าทั้งสองสมบัติที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่มีเครื่องหมายไม่เท่ากับให้เราได้แก้อสมการเลยเนาะ ทีเนี้ยเวลาเราแก้เครื่องหมายไม่เท่ากับเนี่ยจะแตกต่างจากทั้งสองสมบัติยังไงมาดูกันเนาะ ทีนี้เราลองมาพิจารณาอสมการ x ไม่เท่ากับสิบก่อน นักเรียนต้องแทนค่า x ด้วยอะไร อสมการจึงจะเป็นจริง อ่ะ ลองตอบดูนะคะ ทีนี้เรามาดูคำตอบกัน ก็จะได้ว่าเมื่อเราแทน x เนี่ยก็จะแทน x เท่ากับสอง ก็จะได้เป็น สอง ไม่เท่ากับสิบ ก็จะได้ว่าอสมการเป็นจริง เมื่อแทนด้วยลบแปดก็ได้เป็นลบแปดไม่เท่ากับสิบ ซึ่งอสมการก็เป็นจริง แล้วเมื่อแทน x เท่ากับ สิบจุดห้า ก็จะได้ว่า สิบจุดห้า ไม่เท่ากับสิบ นั่นก็เป็นจริง แล้วเมื่อแทน x เท่ากับสิบล่ะ จะได้ว่า สิบ ไม่เท่ากับสิบ สิบ ไม่เท่ากับสิบ ซึ่งมันไม่เป็นจริงเนาะ จะเห็นได้ว่าเมื่อแทนค่าในสมการแล้วเนี่ย ทุกจำนวนเนี่ยจะเป็นคำตอบของอสมการได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็ตาม แต่ยกเว้นอยู่เลขเดียวนั่นก็คือเลขที่มันไม่เท่ากับนั่นเอง นั่นคือสิบนะคะ แล้วเมื่อเขียนกราฟแสดงคำตอบก็จะได้เป็นจุดโปร่งที่เลขสิบเนาะ เหนือเลขสิบ แล้วก็ลูกศรชี้ไปทั้งสองข้างนะคะ อ่ะทีนี้คำตอบของอสมการที่มีเครื่องหมายไม่เท่ากับเนี่ย จะได้ว่าเมื่อ x ไม่เท่ากับ a ทำให้ได้ว่า x เนี่ยเป็นคำตอบได้ทุกจำนวนเลย คำตอบเนี่ยเป็นได้ทุกจำนวนยกเว้นอยู่ตัวเดียวนั่นก็คือตัวที่มันไม่เท่ากับหรือว่า a นั่นเอง ทำให้ได้ว่าการแก้อสมการที่มีเครื่องหมายไม่เท่ากับเนี่ยเราจะไม่ใช้สมบัติการบวกของการไม่เท่ากัน และไม่ใช่สมบัติการคูณของการไม่เท่ากัน เนื่องจากสมบัติทั้งสองเนี่ยไม่ได้รวมถึงความสัมพันธ์ไม่เท่ากันนะคะ แต่เราจะใช้การแก้สมการ ใช้สมบัติการเท่ากัน เครื่องหมายเท่ากับนั่นแหละ การแก้เครื่องหมายเท่ากับ เราก็จะเปลี่ยนจากไม่เท่ากับเป็นเท่ากับก่อน เมื่อเราได้คำตอบของสมการมา คำตอบของสมการนั้นก็จะไม่ใช่คำตอบของอสมการ ก็คือทุกจำนวนเป็นคำตอบของของอสมการ ยกเว้นจำนวนที่เป็นคำตอบของสมการนั่นเอง อ่ะ อาจจะงงๆเนาะ ครูอธิบายอาจจะงงๆ ไม่ค่อยเข้าใจกับภาษานะคะ ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างกันดีกว่า อ่ะ ตัวอย่างแรก จงแก้อสมการ x บวกสิบห้า ไม่เท่ากับ สามสิบหก และเขียนกราฟแสดงคำตอบ อ่ะ ทีนี้เราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายไม่เท่ากับเนี่ยให้เป็นเครื่องหมายเท่ากับก่อน แล้วก็พิจารณา x บวกสิบห้า จากเครื่องหมายไม่เท่ากับก็เป็นเท่ากับก่อน สามสิบหก จาก x บวกสิบห้า เท่ากับ สามสิบหก แล้วก็แก้เลย แก้ แก้สมการ สามสิบหก ลบสิบห้า ก็จะเหลือ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม อ่ะ ดังนั้น คำตอบของสมการนะ เท่ากับคือเครื่องหมายสมการนะคะ คำตอบของสมการ x บวกสิบห้า เท่ากับ สามสิบหก คือ ยี่สิบเอ็ด นั่นคือคำตอบของอสมการ x บวกสิบห้า ไม่เท่ากับ สามสิบหก คือจำนวนทุกจำนวน ยกเว้น ยกเว้นอะไรคะ ยกเว้นตัวนี้ ยกเว้น ยี่สิบเอ็ด หรือ x ไม่เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง เขียนแสดงคำตอบได้ ดังนี้ อ่ะ นักเรียนดูนะว่ามันไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้จะเป็นคำตอบของสมการ ส่วนอันนี้จะเป็นคำตอบของอสมการ สมการเนี่ยจะมีคำตอบเดียว ส่วนอสมการเนี่ยจะมีหลายคำตอบ เพราะฉะนั้นอันใดข้อเลขตัวเลขใดที่เป็นคำตอบของสมการจะไม่เป็นคำตอบของอสมการ อสมการจะเป็นคำตอบทุกตัวยกเว้นคำตอบของสมการ เนาะ เข้าใจเนาะ ทีนี้เรามาเขียนกราฟแสดงคำตอบกัน อ่ะ อ่ะ สมการเรามีตัวเลขอะไร ยี่สิบเอ็ด เราก็เขียนลงไปให้มีเลข ยี่สิบเอ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ทีนี้เราต้องใช้วงกลมจุดโปร่งเนาะ เครื่องหมายไม่เท่ากับใช้จุดโปร่งและลูกศรชี้ออกไปทั้งสองข้างนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูข้อต่อมา จงแก้อสมการ สี่ส่วนห้า x ไม่เท่ากับลบยี่สิบ และเขียนกราฟแสดงคำตอบ ก็พิจารณา เราจะต้องทำเครื่องหมายไม่เท่ากับให้เป็นเครื่องหมายเท่ากับก่อนเนาะ จะได้เป็น สี่ส่วนห้า x เท่ากับลบยี่สิบ จาก สี่ส่วนห้า x เท่ากับลบยี่สิบ จะได้เป็น สี่ x เท่ากับลบยี่สิบคูณห้า เป็นลบหนึ่งร้อย เป็น สี่ x x จะเท่ากับลบยี่สิบห้า ใช่ไหม หนึ่งร้อยหารด้วยสี่จะได้เป็นยี่สิบห้า จะเป็นเครื่องหมายลบนะคะ ดังนั้นคำตอบของสมการ สี่ส่วนห้า x ไม่เท่ากับยี่สิบ คือ คือ ลบยี่สิบห้า นั่นคือคำตอบของอสมการ สี่ส่วนห้า เอ้ย อันนี้ อันนี้ต้องเป็นเท่ากับ x ไม่เท่ากับลบยี่สิบ ขออภัยด้วยนะคะ คือจำนวนทุกจำนวน ยกเว้นตัวเดียวเลย คือลบยี่สิบห้า หรือว่า x ไม่เท่ากับลบยี่สิบห้า เราก็มาเขียนกราฟแสดงคำตอบ ให้มีลบยี่สิบห้าอยู่ในนั้น ก็จะเป็นลบสี่สิบ ลบสามสิบห้า ลบสามสิบ ลบยี่สิบห้า ลบยี่สิบ ลบสิบห้า ลบสิบ ลบห้า ศูนย์ อ่ะ ทีนี้ ลบยี่สิบห้า แล้วก็วงกลมจุดโป่งไป และลูกศรชี้ออกไปทั้งสองข้าง แค่นี้เรียบร้อยแหละ ดูตัวอย่างต่อมา จงแก้อสมการ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งส่วนสอง ไม่เท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสองส่วนห้า แล้วไม่ต้องเขียนแล้ว ไม่ต้องเขียนกราฟแล้วเนาะ อันนี้ แล้วก็เหมือนเดิม พิจารณา ครูเขียนผิด พิจารณา สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งส่วนสอง เท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสองส่วนห้า เวลาเราเจอเศษส่วน เท่ากับเศษส่วนเวลาแก้อสมการเราก็ใช้การคูณไขว้เนาะ คูณไขว้ ก็จะได้เป็น เอาจากก่อนจาก ลืมจาก สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งส่วนสอง เท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสองส่วนห้า เป็น สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง คูณกับห้า เท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสอง คูณกับสอง ทีนี้ ห้า สาม สิบห้า เอ็กซ์ บวกห้า หนึ่ง เป็นห้า เจ็ด สอง สิบสี่ เอ็กซ์ ลบสอง สอง สี่ ทีนี้ x ไว้ฝั่ง x ตัวแปรไว้ฝั่งตัวแปร ตัวเลขไว้ฝั่งตัวเลข ฝั่งนี้จะเป็น สิบห้า เอ็กซ์ ลบสิบสี่ เอ็กซ์ เท่ากับ ลบสี่ ลบห้า จะได้เป็น x เท่ากับ ลบเก้า ดังนั้น คำตอบของสมการคือ สมการอะไร ครูลืมเขียน สมการ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งส่วนสอง ไม่เท่ากับ เท่ากับ สมการต้องเท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสองส่วนห้า คือ ลบเก้า นั่นคือ คำตอบของอสมการ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งส่วนสอง ไม่เท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสองส่วนห้า คือจำนวนทุกจำนวน ยกเว้น ลบเก้า ยกเว้นตัวนี้นะคะ หรือว่า x ไม่เท่ากับ ลบเก้า นั่นเอง ทีนี้เราก็พอจะรู้แล้วเนาะว่าวิธีการแก้ การแก้อสมการที่มีเครื่องหมายไม่เท่ากับเนี่ย เราจะไม่ใช้สมบัติการบวกของการไม่เท่ากัน แล้วก็สมบัติการคูณของของการไม่เท่ากัน เราจะไม่ใช้สมบัติทั้งสองอันนี้ เพราะว่าทั้งสองอันนี้ไม่ได้รวมความสัมพันธ์ไม่เท่ากับอยู่นะคะ เราจะใช้การแก้สมการ ซึ่งเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายไม่เท่ากับให้เป็นเครื่องหมายเท่ากับก่อน แล้วเราก็จะหาคำตอบของสมการนั้น เมื่อได้คำตอบของสมการแล้ว เราก็จะได้คำตอบของอสมการ ก็คือจำนวนทุกจำนวนยกเว้นคำตอบของสมการนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้ พอเราได้เรียนครบแล้วเนาะเรื่องการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวทั้งใช้การสมบัติการบวกของการไม่เท่ากัน สมบัติการคูณของการไม่เท่ากัน และใช้การแก้สมการมาแก้อสมการของเครื่องหมายไม่เท่ากับ ทีนี้เราก็ทำแบบฝึกหัดได้แล้วเนาะ ทีนี้ครูจะให้การบ้านเป็นแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสาม ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งใหญ่นะ ข้อหนึ่งใหญ่จะมีข้อสอง เห็นไหม มองไม่ค่อยเห็นเนาะ สีน้ำเงิน ข้อหนึ่งใหญ่จะเป็นข้อสอง ข้อสาม ข้อห้า ข้อหก แล้วก็ อุ้ย อ้าว หาย อ้าว หก สิบเอ็ด แล้วก็สิบสอง ข้อหนึ่งใหญ่มีทั้งหมดหกข้อนะคะ แล้วก็ข้อสองใหญ่มีข้อ ข้อสี่ ข้อหก ข้อเจ็ด แล้วก็ข้อเก้า ลดให้หน่อยดีกว่า เยอะไปเนาะ เดี๋ยวครูลดให้เหลือข้อ อืม ข้อสิบเอ็ดไม่เอา เอาเหลือ เอาลดข้อหนึ่งอะ <laughs> เอาลดข้อหนึ่ง อ่ะ ทั้งหมดการบ้านนะคะ แล้วก็ท้ายชั่วโมงดูคลิปนี้เสร็จ แล้วเรามาทดสอบ ทดสอบหลังเรียนเนาะ เก็บคะแนนกันนะคะ แล้วก็การบ้านนี้ครูให้ส่งช้าสุดเลยอะ วันอังคาร ครูให้วันอังคารนะ จากวันอาทิตย์นะ ครูเปลี่ยนเป็นให้ถึงวันอังคารก่อนสี่โมงเย็นเหมือนเดิม ให้ถึงภายในอังคาร อังคารนี้ที่เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้าเนาะ ยี่สิบเก้า มิยอ เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ อ่ะ ทีนี้ก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนก็กอวิดีโอกลับไปดูเนาะ แล้วก็เตรียมตัวสอบนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ตั้งใจทำข้อสอบนะ ไว้เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะ